คนราศีตุลนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับแบบว่า น่าทึ่งมาก พลิกชีวิต มีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับคือโด่งดัง ร่ำรวย และก็มีเรื่องของบุญกุศลด้วยพลิกชีวิตแบบสุดๆรายละเอียดต่างๆของดวงมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีตุลครับคลิปนี้ก็เป็นการ พูดคุยถึงดวงคนราศีตุล ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูด้วย คนราศีตุลนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับหรือว่าคนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีตุล ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ สำหรับท่านที่ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับตามที่ให้ไว้ตรงนี้ครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงคนราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค และก็แนวทางชีวิตมาดูกันครับ มาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง นั่นคือเรื่องงานนะครับการงานสภาวะต่างๆในการดำเนินชีวิต มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Magician นั่นคือดวงคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ การงานโดดเด่น มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีทักษะความรู้ความสามารถเข้ามา เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากนะครับ จะทำอะไรถ้าลงมือทำ มีโอกาสได้รับความสำเร็จมากมีคนยอมรับมีชื่อเสียง มีความสนใจในศาสตร์ศิลปะแบบคนอื่นเขาไม่สนใจ บางคนก็จะมีเรื่องเข้าไป เกี่ยวข้องกับ ไสยศาสตร์ความลี้ลับความมหัศจรรย์หรือไม่ก็สายมูเหล่านี้มากเป็นพิเศษด้วยบางคนก็นำมา ประกอบเป็นอาชีพมีชื่อเสียงได้ ดีมากครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น High Priestess ราชินีพระจันทร์ก็ตีคู่กันมานะครับเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นดวงของสุภาพบุรุษทีนี้เป็นสุภาพสตรี โดดเด่น เชื่อมั่นในตัวเองเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากการสื่อสารศิลปะการแสดงความบันเทิง เด่นมากนะครับจะมีคนประทับใจและประสบผลสำเร็จที่ดีสุดยอดมากเช่นเดียวกัน ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The Sun The Sun คือความ สำเร็จ ความลงตัว ความก้าวหน้าความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานนะครับก็เด่น ผ่านอุปสรรค ผ่านมรสุม มีงานใหญ่ การติดต่อกับคนต่างชาติประสบผลสำเร็จการเดินทางไกลได้รับความสำเร็จนะครับมีโอกาสเดินทางไกลด้วยไม่ว่าภายในประเทศหรือไปต่างประเทศนะครับนั่นคือโอกาสดีรุ่งเรืองผ่านพ้นอุปสรรค มีงานเข้าทั้งงานประจำและงานส่วนตัวจะโดดเด่นขึ้นชีวิตจะมีความมั่นคงครับ ประการต่อมาครับมาดูเรื่องที่สองนั่นคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชาไม้เท้า งานมั่นคง มีตำแหน่ง มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ก็เป็นที่มาของรายได้เปิดเส้นทางการเงินได้ดีเยี่ยม คือไม่ติดขัดมีโอกาสและมีสิ่งดีๆเข้ามามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือ เรื่องเงิน ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหนึ่งดาบการตัดสินใจ ก็จะมีพลังนะครับคือเป็นช่วงเวลาที่คน ราศีตุลนะครับจะมีความเข้มแข็งมีพลังมีอำนาจมีบารมีในตัวเอง คือจะทำอะไร ก็แค่เอ่ยปากลงไป เหมือนกับว่ามีคนพร้อมจะตอบสนองเข้ามานะครับรายได้การเงินดีเยี่ยมการตัดสินใจก็จะเป็นพลัง นะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็น Lover นะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวแปรบ้าง การทุ่มเทเพื่ออะไรบางอย่าง คือเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ตัวเองชอบเพื่อสิ่งที่ตัวเองรักแบบมากเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็เป็นความพอใจส่วนตัวทรัพย์สินรายได้ที่หามาได้บางทีก็อาจจะทุ่มเทไปเพื่อเหตุการณ์หรือไม่ก็อะไรบางอย่างแบบมากเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามนั่นคือเรื่องของความรัก เส้นทางความรักชาวราศีตุลนะครับเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองดาบ การติดต่อการสื่อสารนะครับอาจจะมีคนที่กำลังคบ คนที่กำลังทำความรู้จักกัน อยู่ทางไกลนะครับ ก็จะมีการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วด้วยนะครับในตรงนี้ ก็ขอให้รอบคอบด้วยใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นชนวน ของความไม่เข้าใจกันได้นะครับอย่าใจร้อนขัดแย้งได้ง่ายระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่า ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองเป็นสี่ดาบนะครับในองค์รวมแล้วก็คือระมัดระวังเรื่องของการเงินมีการวางแผนมีการจัดการที่ดีเพื่อที่ท่านจะไม่ต้องใช้จ่ายอะไรที่มัน ไม่มีความจำเป็นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งของครอบครัวด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องความรักนะครับเป็น Emperor ในดวงความรักมาแรง ในแง่ของท่านจะพบกับความ มั่นคง เจอคนที่ดี เจอคนที่พร้อมจะดูแลซึ่งกันและกัน มีความเป็นผู้นำ และก็มีโอกาสตามมา ในหลายคนก็จะมีคนต่างชาติเข้ามาด้วย ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสมบูรณ์ มั่งคั่ง และก็มีโอกาสดีๆตามมานะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่นั่นคือเรื่องของอุปสรรคเรื่องแนวทางชีวิต เรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นแฮงแมนนะครับนี่ก็เป็นชะตาชีวิตที่เข้ามาพลิกเปลี่ยน แบบไม่น่าเชื่อเช่นเดียวกันนะครับคือพลิกชีวิต กลับด้านกลับตลปัตรนะครับแต่ภาพรวมแล้วดวงมันเด่น เด่นได้หลายเรื่องนะครับการที่ชาวราศีตุลจะพบกับการเปลี่ยนแปลงจากความตกต่ำจากความล้มเหลวและก็ก้าวไปสู่จุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิม ก็เปิดกว้างขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในแฮงแมนนี่ก็คือมันจะมีสองด้าน บุญส่งวาสนาเสริมหรือไม่ก็กรรม ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ สมควรที่ชาว ราศีตุลควรจะนะครับดำเนินชีวิตด้วยความว่าไม่ประมาทด้วยเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงบางเรื่องอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น อัศวินดาบนะครับยังมีการเดินทางนะครับอันนี้ก็สำคัญ การเดินทางการเริ่มต้นทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานอันนี้ก็มีส่วนที่จะเข้ามาด้วยเป็นแนวทางชีวิตนะครับอ่านไม่ว่าจะเป็นเดินทางในระยะไกลๆหรือไม่ก็เดินทางไกลๆก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามอง ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Judgment นี่ก็เป็นโอกาสอีกด้านหนึ่งจะมีข่าวดีนะครับ มีข่าวดีเรื่องของการงานงานที่อาจจะรอคอยอยู่นะครับก็มีโอกาสได้รับงานเข้ามามีตำแหน่งมีโอกาสได้รับงานใหม่มีการทำสัญญานะครับการเงินก็มีข่าวดีๆเข้ามามีโชคลาภด้วยรับเงินเข้ามาตลอดด้วยและคนรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยคนรักก็จะสมหวังพบเจอคนที่ดี เป็นช่วงเวลาที่บุญส่งเสริมวาสนาดีบารมีสมบูรณ์ นะครับก็จะได้รับโอกาส มีข่าวดีเหมือนกับว่าคุณกำลังได้รับพรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบุญวาสนา ก็จะได้รับโอกาสนั้นนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเช่นเดียวกัน ทีนี้ยังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมมา ว่ามีอะไรนะครับเป็นสองเหรียญและนี้ก็เป็นการจัดการบริหารการเงินนะครับคือไม่ว่าท่านจะร่ำรวยไม่ว่าจะมีเงินเข้าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเผื่อว่าใช้จ่ายแบบ ไม่ระมัดระวัง ก็ไม่ใช่ผลดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนจัดการด้วยความรอบคอบในเรื่องของเงินเงินทองทอง สรุปดวงคนที่เกิดในราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ มีเส้นทางของ The Sun อยู่ในตำแหน่งของการงานบวกกับความสามารถพิเศษพิเศษแบบ Magician แบบ High Priestess นะครับ ท่านจะโดดเด่นขึ้นมามีชื่อเสียงมีความสำเร็จผ่านวิกฤต และก็มีคนยอมรับแบบมากนะครับ ในเส้นทางของการงานการเดินทางไกลการติดต่อกับคนต่างชาติในเส้นทางของงาน แล้วก็จะเด็ดด้วยขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะตัดสินใจจะทำอย่างไรจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับ นั่นก็คือแนวโน้มนะครับ การเงินก็งานมามั่นคงร่ำรวยนะครับ และมีพลังพลังในตัวเองคิดจะทำอะไรก็ลงมือทำนะครับ บางทีก็อาจจะทุ่มเงินไปเพื่ออะไรบางอย่างซึ่งอาจจะไม่ใช่ผลดีเท่าไหร่นักก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนเส้นทางความรักการติดต่อการสื่อสารการเจรจาใดๆกับคนรักหรือว่าคนที่กำลังคบหากันที่อยู่ห่างไกลกันควรระมัดระวัง อาจจะมีข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับ และก็มีโอกาสที่ดีเปิดกว้างขึ้นมา คนรักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย หรือไม่ก็ต่างชาติก็อาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับระวังการเปลี่ยนแปลงที่มันพลิกผันอย่างมากๆเป็นพิเศษด้วยนะครับ แต่ด้านที่ดีคือจะมีข่าวสารมีเรื่องราวดีๆเข้ามา ข่าวการงานข่าวการเงินข่าวความรักคนรัก คือมันเป็นองค์ประกอบที่น่าพอใจสำหรับคนราศีตุลนะครับ ว่าจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มั่นคงร่ำรวยสมหวัง และก็มีโอกาสดีๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับเอาละครับ วันนี้ก็พยากรณ์บอกเล่าเรื่องดาวดวงคนราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาครบงานเงินความรักอุปสรรคต่างๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็เลือกเอานะครับ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งที่ดีๆ มีความสุขสำเร็จร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ